ในแคปชั่นของ EP 11 เนี้ยผมได้ทิ้ง Google Drive ไว้ให้คุณเข้าไปโหลดบทเรียนที่ 2 นะครับ ตรงนี้นะ แต่ถ้าใครโหลดไม่ได้ก็สามารถใช้วิดีโอในเครื่องเราทำควบคู่ไปได้เลยนะครับ ส่วนใครมาที่บทเรียนที่ 2 แล้วกดคลิกเข้าไปเลย ก็จะมี 4 โฟลเดอร์ย่อยนะ มีเสียงวัตถุป้ายพื้นหลัง ให้เราโหลดทีละอันเลยนะครับ เครื่องไหนสามารถโหลดได้ทีเดียวพร้อมกันก็โหลดเข้ามาในเครื่องได้เลยนะ ส่วนเครื่องไหนอาจจะต้องโหลดทีละไฟล์ทีละไฟล์ก็สามารถโหลดได้เหมือนกันนะครับ โหลดให้ครบเลยนะ KineMaster นี้ที่เราทำค้างกันไว้อยู่ใช่ไหมครับ มันก็จะค้างอยู่ในโทรศัพท์เรา วิธีการออกก็กดมุมขวาบนที่เป็นลูกศรนี้เลย สี่เหลี่ยมปุ๊บ แล้วเราก็สามารถสร้างไฟล์ใหม่ได้เลยนะ วันนี้เราจะมาทำคลิปวิดีโอแนว Luxury นะครับ ดูตัวอย่างกันก่อนเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก็กดสร้างผลงานใหม่เลยปึ๊บใช้อัตราส่วน 16:9 นะครับ แล้วเราเลือกไปที่ Media เลือกไฟล์ใน Google Drive ที่โหลดมาเนาะของบทเรียนที่ 2 นะครับ เลือกวิดีโอ Apple กดตกลง ไฟล์ Apple นี้ผมจะใช้ 5 วินาทีนะครับ เราจะไม่ใช้ทั้งคลิปนะครับ แล้วก็เอาน้องแดงไปที่วิที่ 5 เลยครับ แล้วก็กดตัดออก ตัดไปทางขวาของหัวอ่าน กดถูก โอเคนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าวิดีโอของเราอ่ะที่ถ่ายมาจะมีเสียงแทรกซ้อน เสียงนก เสียงซ่าซ่าเวลาเราเปิดแอร์อยู่ก็จะมีเสียงซ่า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 ใช่ไหมครับ วิธีการเอาเสียงออกคือกดเข้าไปที่ Apple ของเราเลยครับ แล้วเลื่อนมาล่างสุดเนาะ แยกเสียงออกมา คลิกไปที่เสียง จิ้มไปหนึ่งที แล้วกดรูปถังขยะซ้ายมือนะครับเพิ่มแค่นี้ครับ เสียงวิดีโอก็จะถูกตัดออกไปแล้ว แล้วเวลาเราเอาเพลงมาใส่ มันก็จะมีแต่เสียงเพลงไม่มีเสียงแทรกซ้อนอะไรเลยนะทำให้วิดีโอของเรามีคุณภาพขึ้นไปอีกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาสอนตัด footage เรียงกันทั้งหมดเลยนะ เจอกันครับ